ชยาสนาคตาพุทธาเชตวามารังสวาหนังจตุสัจจาสพังละสังเยปิวิสุงนลาสภา ตันหังกราตโยพุทธาอัทวิสตินายกาสเพปฏิทิตาไมหังมัตเกเตมุนิสลาสีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธโมทวิโลจเนสังโฆปฏิทิโตไมหังอุเลสภคุณากโรหัตเยเมอนุรุโทสาลีปุตโตจทาคิเนโกนทันโยปิติภาคัสมิงโมคลานุจวามเก ทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอนันทลาหุโลกัสโปจะมหานามอุภาสุงมมโสตะเกเกสโตปิติภาคัสมิงสุริโยวปพังคโลนิสินโนสิริสัมปโนโสภิโตโมนิปุงคโวกุมารกัสโปเทโรมเหสีจิตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิทาสิคุณากโรปุณโนอังคุลิมาโลจะอุปารินัตสีวลีเทลาปัญจอิเมชาตา นราเตติรกามะมะเสสาสีติมหาเทราวิชิตาชินสาวกาเอเตสีติมหาเทราชิตวันโตชิโนรสาชรันตาสิรเตเชนะอังคมังเคสุสันติตารัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตสุตตะกังทชะคังปัจโตอาสิวาเมอังคุลิมาละกังขันธโมรปริตันจะอาตานาติยสุตตะกังอากาเสชรนังอาสิเสสาปการสันติตาชินานาวรสังยุตาสัตตปการลังกตาวาตปิตาทิสัญชาตาพหิราชตุปัตถวาอเสสาวินยังยันตุอนันตาชินเตชะสาวสุโตเมสกิเจนะสทาสัมพุทธปัญชเลชินาปัญชรมชมหิวิหารันตังมหิตเรสทาภเรนตุวังสเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวมันโตสุปุโตสุลาโคชินานุภาเวนะชิตุปัตถโวธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังขานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธมานุภาวะปริโตจารามิชินาปัญชเรติ พาหุงสหัสมภินิมมิตสาวุทันตังครีเมขรังโอทิตโคลสเสนมาลังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ มาราติเรกมภิโยชิตสภรติงโครัมปนารวกมคมัตถยคังขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานนาราคิริงกจวรังอติมัตตภูตังทาวาคิจักกมัสนีวสุธารุนันตังเมตัมพุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเต ชยมังคลานิโอคีตาคคมติหัตถสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุริมารวันตังอิทธิปิสังคตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกัตตวนากัตตวานกัตมุทลังอิวคปินียาจินจายทุตวจนังชนกายมัชเช สันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานสัจจังวิหายมติสัจจกวาทะเกตุงวาทาพิโรปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปชิชลิโตชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทพุชคังวิพุทังมหิทิงปุตเตนะเถระพุชเคนะธรรมปยันโตอิทูปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุคาหทิติพุชเคนะสุตถหัตถังรัมมังวิสุทธิชุติมิธิปกาพิธานังญาณกเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาอัตถกถาหายโยวาจโนทินาทิเนสารเตมตันที หิตวานะเนกวิวิธานิจุปทวานิโมขังสุขังอธิคเมยนโลสปัญโยมหากรุณิโกนาโถหิตายสัพพปานินางปุเรตวาปารมิสปาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสาจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยโสชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพุทธานอาคาปาโตปโมทติสุนัขขตังสุมังคลังสุปภาตังสุทิตังสุกโนสุโมโหโตจะสุยิทังพัมมจาริสุปทาขินังกายกรรมวาจากรรมังปทาขินังปทาขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทาขินาปทาขินานิกาตวานลพันตเท ปาทาคีเนภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเต